อันนี้สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ วิธีการตั้งใบมีด ทีนี้ก็รบกวน ถ้าคนที่ติดตามใน YouTube ก็ ไปกด Subscribe หรือ Subscribe กดกระดิ่งอะไรประมาณนี้กดติดตาม แล้วก็พิมพ์คำว่าวิธีการตั้งใบมีดเครื่องรีดไม้ มันจะเจอ ครับ ทุกครั้งครับ แต่ถ้าเราไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามอะไรพวกนี้ครับมันจะไม่เด้ง ใน YouTube นะครับ ก็ไปพิมพ์คำว่าตามที่ผมบอกนี่แหละ วิธีการตั้งใบมีดอะไรประมาณนี้ครับใบมีดเครื่องรีดไม้ ครับ วิธีการตั้งครับเครื่องรีดไม้ถูก ยี่ห้อทุก เป็นเป็นแท่นรีดนะครับแต่เป็นเครื่องกระเป๋าตั้งอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นเครื่องแท่นรีดนี่ก็ตั้งเหมือนกันหมดเลย แบบนี้ครับ เอาใบมีดเสียบเข้าร่อง ตัวนี้ครับแล้วก็กด เห็นองศามีดนี่ไหมครับ องศามีดตัวเนี้ยให้มันเสมอขอบ เพลาหัวมีดครับให้มันเสมอกัน ประมาณนี้ แล้วก็ อัดน็อตไปเลยให้มันอยู่ ประมาณนี้ ง่ายมากแค่นี้ ก็เห็นไหมครับ องศาตัวนี้ครับองศาตัวนี้ให้มันเสมอขอบเพลาตัวนี้คือใช้ได้ แล้วก็การรับใบมีดก็มีผลเหมือนกัน ก็พยายามรับมีดให้มัน องศาอย่าให้มันใหญ่มากถ้าองศามันสูงมากกว่านี้ มันก็มีผลอยู่รีดไม้ไม่เนียนก็ก็มีผลมีส่วนครับ ทีนี้ก็พยายามรับตามลายเดิม ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องอะไรปรับใหม่อะไรประมาณนี้คือเอาตามองศาเดิมนี่แหละที่ที่เขาให้มาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่ม